เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับลุงมิ้นในเกม Douluo Dalu นะครับสัประยุทธ์วิญญาจารย์หรือว่าเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับวันนี้ก็เปิดเป็นวันแรกเนาะตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะครับลุงก็เพิ่งจะได้เล่นเมื่อประมาณ5 โมงเย็นนี่เองนะครับเพิ่งเลิกงานมาเล่นเนาะก็วันนี้นะครับลุงจะมาแจกโค้ดรางวัลนะครับของทางตัวเกมแล้วก็วิธีรับของรางวัลลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าเนาะที่เราใช้อีเมลหรือว่าเบอร์มือถือในการลงทะเบียน หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับว่าเราจะรับวิธีไหนได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Yulgang Global แล้วนะครับรวมไปถึงเกมแพลตฟอร์มใน Steam อื่นๆหรือว่าบัตร Steam นะครับลุงขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับเปิดบริการมาแล้วมากกว่า5 ปีเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างของลุงได้เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็วิธีการรับหรือว่าการใส่โค้ดเนาะให้เรามาดูที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมที่เป็นสัญลักษณ์แดงๆจะอยู่มุมซ้ายนะครับจะอยู่ซ้ายๆหน่อยนี่สัญลักษณ์แบบนี้ถ้าลากออกมานะครับจะเป็นแบบนี้ แลกเปลี่ยนรหัสอันนี้นะครับจะเป็นการกรอกโค้ดนั่นเองท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม ป้อนโค้ดรางวัลนะครับเดี๋ยวลุงจะลองใส่ให้สัก1โค้ดนะครับ ใส่เป็นตัวอย่างสัก1โค้ดก่อนนะครับ ก็ จัดกันไปเดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาก่อน แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับนี่ 7 H W 3 นะครับ โค้ดแรกที่ลุงใส่สาธิตให้ดูนะท่านผู้ชมปุ๊บกดแรกได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมให้เรากดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ3 4 M M พิมพ์เล็กนี่ M B นะครับกดแรกอีกทีหนึ่งปุ๊บ ถ่ายถอนสำเร็จแล้วท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะมีเท่ากันประมาณ12โค้ดนะท่านผู้ชมอันนี้ท่านผู้ชมลองไปใส่กันดูนะครับ12โค้ดนี้แต่ลุงอาจจะ บอกไม่ได้ว่าจะได้รับของรางวัลทุกโค้ดหรือว่าโค้ดทุกโค้ดเนี่ยใช้ได้นะครับเพราะบางทีบางโค้ดเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้เนาะอาจจะหมดอายุไปแล้วก็ได้นะครับก็รวบรวมมาได้ประมาณ12โค้ดด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปของลุงนะครับไปกดดูได้นะครับแล้วก็จดเอาไปใส่กันเอาดูเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูวิธีรับของรางวัลล็อกอิน รางวัลลงทะเบียนกันดีกว่าเนาะ ก็คือ อยู่หน้าเดียวกันท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่หน้ารับรางวัลซึ่งอยู่ด้านล่างนี่เองนะครับปุ๊บ กดเข้ามาเลยเห็นไหมท่านผู้ชมเขาจะมีให้เราเลือกเบอร์มือถือและอีเมลนะครับใครลงทะเบียนล่วงหน้าไว้แบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือหรืออีเมลนะครับก็มาใส่ได้ตามนั้นเลยนะครับแต่ลุงขอเตือนก่อนนะว่า1 ID สามารถใส่ได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนี่ย เขาเตือนอยู่ด้านล่างหรือว่าเขาบอกอยู่ด้านล่างนะครับเมื่อเช็ครางวัลแล้วคุณจะสามารถผูกรางวัล ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แต่ละบัญชีสามารถผูกได้เพียง1ครั้งเท่านั้นท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าป้อนเบอร์มือถือหรืออีเมลไม่ถูกต้อง ไม่อาจจะไม่สามารถรับรางวัลได้นะผู้ชมอันนี้ต้องดูดีๆนะว่า ID นั้นน่ะเป็น ID หลักหรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะว่า ID ก่อนหน้านี้ของลุงอ่ะก็คิดว่าจะเป็น ID หลักแล้วแหละแต่ว่าลุงอ่ะดันไปกรอกเบอร์มือถือเข้านะครับเลยได้รับของรางวัลแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองลุงเลยตัดสินใจเริ่มใหม่เพราะว่ายังเริ่มไปไม่ไกลนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนที่ลุงลงทะเบียนเนี่ยลุงใช้อีเมลในการลงทะเบียนสุ่มตัวละคร ได้ทั้งหมด7ตัวละครแล้วนะครับของรางวัลมันจะได้มากกว่า1ชิ้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวลุงขอใส่อีเมลของลุงแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ลุงก็ใส่อีเมลของลุงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูของรางวัลที่ลุงได้นะครับได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าลุงไปเล่นกิจกรรมของเขาตลอดเลยจนครบตัวละครที่ให้สุ่มนะครับ SSR 7 ตัวละครด้วยกันนะครับก็จะเป็นตัวละครของ7ประหลาดสื่อไลเคอร์นั่นแหละสุ่มให้ครบนะครับลุงก็ได้รางวัลหมดเลยนะครับปุ๊บ รับสำเร็จแล้วนะครับรับทีละอันเรียบร้อยรับปุ๊บ อาจจะช้าๆนิดนึง รับทั้งหมดเลยนะครับของรางวัลที่เราได้ก็มีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นยานสัตว์ไพลินคูณ 1,000 แล้วก็เงินยมโลก 3,000 เพชร100แล้วก็แพ็คมิตรภาพขั้น2นะครับคูณ5แล้วก็วงแหวน500ปี1อันนะครับอันนี้ขั้นแรกนะ แล้วอันที่2ก็เป็นยานสัตว์วิญญาณแล้วก็เงินยมโลกนะครับแล้วก็เพชร200นะครับแล้วก็ แพ็คค่ามิตรภาพ ขั้น2เนี่ยคูณ5นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ลุงอยากได้ก็คือวงแหวนวิญญาณ800ปีนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีพลังลบหรือว่าความเก่งของตัวละครเพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคอันสุดท้ายก็จะเป็นบัตรปลุกพลังวิญญาณ1อันนะครับแล้วก็แพ็คมิตรภาพขั้น3คูณ5นะครับประมาณนี้โอเคกลับกันได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็กลับมาหน้าตัวละครแล้วนะครับนี่เราก็มาดูที่อีเมลกันเลยนะผู้ชมกล่องอีเมลนะปุ๊บ ของรางวัลนี่นะครับของรางวัลลงทะเบียนเห็นไหมท่านผู้ชมปุ๊บอยู่ที่นี่เองรับไอเทมไป เรียบร้อย รับไปนะครับเขาจะมีระยะเวลาหมดอายุด้วยนะท่านผู้ชมก็คือ29วันเนาะก็ประมาณ1เดือนนั่นแหละ30วันประมาณนี้เพราะว่า29อายุ29วัน23ชั่วโมงก็ตีซะประมาณ30วันนะครับอันนี้เราก็มารับให้หมดเลยท่านผู้ชม รับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นการกรอกโค้ดรางวัลนั่นเองนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครมีโค้ดทั้ง12โค้ดแล้วใช้ได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ได้รับรางวัลต่างกันไปเนาะอันนี้ลุงก็ ปึ๊บรับมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดแรกที่ลุงใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับลุงยังไม่ได้ใส่โค้ดที่เหลือเลยนะครับโอเค เพราะฉะนั้นก่อนจากกันไปนะครับลุงขอสุ่ม <laughs> กาชาปองสักหน่อยก่อนไปนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโลแรกเพราะว่าลุงเพิ่งลงเล่นมาได้แป๊บเดียวนะครับเพราะเป็น ID ใหม่ด้วยแหละ โอเคเรามาปลุกพลังวิญญาณกันดีกว่าท่านผู้ชมตอนนี้เรามีตั๋วทั้งหมด9ใบแล้วนะครับ เราจะปลุก10ครั้งแรกนะท่านผู้ชมปุ๊บมันขาดตั๋วอยู่1ใบก็กดซื้อได้เลยฟึบเขาให้นะครับเรียบร้อย มา อันนี้ลุงยังไม่ผ่านด่าน 2-2 เลยนะ ก็เลยยังไม่ได้เพชรเพิ่ม <laughs> แต่ว่ามันได้จากโค้ดของรางวัลแล้วก็ระวังลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลย ดูซิว่า ID นี้ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ว่า ID เนี้ยไม่ว่ายังไงลุงก็เล่นเป็น ID หลักแหละ ลุงขี้เกียจจะรีหาตัวละครท่านผู้ชม โลแรก SSR ไม่ออกสักตัวท่านผู้ชม โอ้โหแจ่มจริงๆ SSR ไม่ออกเลยนะครับ แย่กว่า ID ก่อนหน้านี้เยอะเลย แต่ลุงก็ จะดันทุลังเล่นนะบอกเลยว่าจะดันทุลังเล่น เพราะว่ามันยังมีโอกาสที่เราจะรีได้อีกประมาณ2ครั้งนั่นเองนะครับ ปึ๊บ
神枪之下无坚阵。
SR ก็มา แต่ว่ามันจะเล่นลำบากหน่อยท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่ได้ตัวระดับ SSR ที่สามารถแบกทีมได้นั่นเองนะครับ มันจะเล่นลำบากหน่อย โอเค ถ้าปลุกอีก10ครั้งต้องใช้เพชรอีกเท่าไหร่เนี่ย ปึ๊บ ปลุก10ครั้ง โอ้เพชรไม่พอท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยปลุกกันใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยนี่มันใหม่ โอ้เกลืออีกแล้วท่านผู้ชม เกลือมากๆเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะคลิปนี้นะครับตบท้ายด้วยความเกลือไปหนึ่งทีนะป้าบ <laughs> ตบหน้าสั่นเลย เกลือไม่ได้ SSR สักตัวเลยนะครับ แต่ว่ายังมีหวังอยู่ โอเค ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเติมเกม Yulgang Global แล้วก็เกมในแพลตฟอร์ม Steam อื่นๆนะครับ ก็อย่าลืมเจน้ำการค้านะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ